WWDC ปีนี้เนี่ยก็มีอัปเดตซอฟต์แวร์ออกมาหลายอย่างมากๆ แล้วก็ยังมีฮาร์ดแวร์ที่ออกมาแบบที่คาดไม่ถึงด้วยนะครับ และทุกครั้งที่มีซอฟต์แวร์อัปเดตออกมาเล็กๆ น้อยๆ เยอะมากๆ เนี่ย ถ้าผม cover ทั้งหมดคลิปนี้ก็อาจจะยาวมากๆ นะครับ วันนี้ผมก็อยากคุยกันสั้นๆ ก็เลยอยากจะโฟกัสไปสิ่งที่คิดว่าน่าจะน่าสนใจสำหรับทุกคน แล้วก็เป็นไฮไลท์ของงานนี้นะครับ มาเริ่มกันที่ซอฟต์แวร์กันก่อนเลย iOS 16 ไฮไลท์ของ iOS 16 สำหรับ iPhone เนี่ยก็น่าจะเป็นที่ Lock Screen นะครับ จะโฟกัสไปที่การ personalize หน้าจอ Lock Screen ของเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนสีเปลี่ยนรูปแบบของนาฬิกาของเรา หรือว่าการเพิ่ม widget ต่างๆ เนี่ยก็ทำได้ใน iOS 16 นะครับ แล้วแอปต่างๆ เนี่ยก็สามารถสร้าง widget ของตัวเองเพื่อมาอยู่ในหน้า Lock Screen ได้เหมือนกัน โดยมีสิ่งที่เรียกว่า Live Activities ด้วยนะครับ หมายความว่าเราสามารถ interact กับแอปนั้นๆ ผ่าน widget บนหน้าจอ Lock Screen ได้เลย โดยที่ไม่ต้องเปิด iPhone ของเรา ซึ่งการอัปเดตนี้เนี่ยบอมก็คิดว่าควรจะมีมาตั้งนาน แล้วก็ดีใจที่มีสักทีนะครับ เพราะสำหรับบอมน่าจะเป็นประโยชน์มากๆ ถ้าใส่พวก reminders หรือว่าพวก to do list ไว้ที่หน้า Lock Screen เลย แล้วก็สามารถดูได้ตลอดเวลานะครับ นอกจากนั้น iOS 16 เนี่ยก็ยังมีอัปเดตพวกเรื่อง Focus Mode หรือว่าเรื่องการ sharing นะครับ แล้วก็เรียกว่าเป็นการ build on feature ต่างๆ ที่มีใน iOS สิบห้า แล้วให้มันดีขึ้นไปอีก แต่ที่น่าตื่นเต้นกว่านั้นสำหรับบอมเนี่ยก็คือ iPadOS นะครับ อย่างแรกเลยก็คือ support external display แบบเต็มจอสักทีนะครับ แล้วก็สามารถ utilize หน้าจอ external display ให้มันเป็นอีกจอหนึ่งแทนที่จะเป็นจอเดียวกันที่โชว์บน iPad แบบ สอง อัน โดยที่มันแค่ใหญ่ขึ้นเฉยๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็นประโยชน์กับการ multitasking มากๆ แล้วก็สามารถทำให้เรา productive มากขึ้น กับการใช้ iPad บนที่ desktop ของเรานะครับ นอกจากนั้นยังมีเพิ่มฟีเจอร์ที่เรียกว่า Stage Manager ด้วยนะครับ ที่มีใน macOS Ventura ที่อัปเดตมาใหม่ด้วย จะเป็นรูปแบบการ multitasking แบบใหม่ที่ขึ้นเป็น dock ให้ข้างๆ นะ จากนั้นเราสามารถหยิบ Windows ของแอปต่างๆ ขึ้นมาที่ Stage แล้วก็ใช้งานได้แบบลอยๆ ก็คือไม่จำเป็นต้องแบ่งเป็นครึ่งๆ เป๊ะๆ เหมือนใน iPadOS อันก่อนแล้วนะครับ ถ้ารวมบนหน้าจอมอนิเตอร์ที่ต่อแยกแล้วด้วยเนี่ย ก็คือสามารถใช้ Windows ได้สูงสุดถึง แปด อันด้วยกัน แล้วก็ยังพัฒนาเรื่องการทำงานให้ได้มากขึ้นบน iPad อีกนะครับ ด้วยฟีเจอร์ที่เราสามารถย่อ ยู ไอ ของเราให้เล็กลงได้ แล้วก็โชว์สิ่งต่างๆ เนี่ยให้มากขึ้นบน iPadOS แล้วแอปไฟล์ใน iPadOS ก็ได้รับการอัปเกรดเหมือนกันนะครับ ก็คือแก้ปัญหาทุกอย่างที่ทุกคนบ่นๆกันนะครับ เพิ่มฟีเจอร์ขึ้นไปมากขึ้นไปอีกให้ใกล้เคียงกับ Finder มากขึ้น โดยรวมเนี่ยก็คือบอมคิดว่า iPadOS 16 น่าจะทำให้การทำงานบน iPad เนี่ยมันดีขึ้นไปอีกระดับหนึ่ง เราสามารถทำอะไรได้มากขึ้นไปอีกระดับหนึ่ง แต่ก็อาจจะยังไม่ถึงระดับ professional เลยที่เราคิดกันไว้ที่ต้องมีแบบ Final Cut หรือว่า App Pro ต่างๆ ที่มีบน desktop เนี่ยเอามาใส่ใน iPad แล้วก็เราสามารถทำงานบน iPad ได้เลย ก็ยังไม่ถึงระดับนั้นนะครับ เรียกว่าเป็นอีกก้าวหนึ่งเล็กๆ แล้วกันที่ทำให้ iPad เนี่ยมันมีประโยชน์มากขึ้นใน workflow ของเรานะครับ ช่วงนี้ตัวเองเวลาทำงานพวก productivity หรือว่างานพิมพ์ต่างๆ แบบ on the go เนี่ยก็คือใช้ iPad เป็นหลักเลยนะ ก็รู้สึกดีที่ iPadOS ได้รับการอัปเกรดด้าน multitasking ก็น่าจะทำงานได้สะดวกมากขึ้นครับ ต่อไปก็คือ macOS ตั้งชื่อใหม่ว่า Ventura เอาจริงแอบรู้สึกว่ามันไม่ได้มีอะไรใหม่ขนาดนั้น นอกจาก Stage Manager ที่บอมพูดถึงไปแล้วนะ มันเหมือนกันเลย กับอีกอันหนึ่งที่รู้สึกว่าเจ๋งเนี่ยก็คือ Continuity Camera นะครับ ก็คือสามารถเอา iPhone เนี่ยมาติดบนหลังจอของเรา เสร็จแล้วก็ใช้เป็นเว็บแคมได้เลยนะ ใช้กล้องหลังที่แบบความละเอียดสูงๆ ที่มันถ่ายภาพออกมาชัดๆ ออกมาเป็นเว็บแคมได้เลย รู้สึกว่ามีประโยชน์มากๆ แล้วที่คิดว่าเจ๋งจริงๆ แล้วก็มีประโยชน์มากๆ เนี่ยก็คือสามารถใช้กล้องเลนส์วายบน iPhone ของเราเนี่ย ถ่ายมาที่บน top โต๊ะของเราเพื่อให้เห็นว่าเรากำลังทำอะไรบนโต๊ะได้อีกด้วยนะครับ อันนี้คือบอมชอบมากๆ เพราะว่ามันเป็น pain point ที่บอมเคยเจอจริงๆนะครับ เวลาอยากโชว์อะไรที่บอมกำลังทำอยู่บนโต๊ะ ก็เคยแบบยกเว็บแคมขึ้นมาแบบเพื่อส่องอย่างนี้เลย แล้วก็เอาวางกลับเข้าไปใหม่โอ้ก็อันนี้ก็รู้สึกว่าเป็นฟีเจอร์ที่ดีนะครับอ่ะเรามาถึงกันที่เรื่องฮาร์ดแวร์นะครับ ก็คือน่าตื่นเต้นมากๆ เพราะว่าปีนี้มีฮาร์ดแวร์ใหม่ออกมาด้วย ก็คือ MacBook Air m2 นั่นเองนะครับ เป็น MacBook Air ที่ redesign ใหม่ออกมา แล้วก็ใส่ชิป m2 เข้าไป m2 เนี่ยก็คือเหมือนเป็น spec bump ขึ้นจาก เอ็ม วัน รุ่นก่อน ซี พี ยู เนี่ยยัง แปด core เหมือนเดิม แต่ว่า จี พี ยู เนี่ยก็คืออัพเพิ่มเป็น สิบ core แล้วก็ Unified Memory เนี่ยก็คือสามารถอัปเกรดได้สูงสุดถึง ยี่สิบสี่ กิกนะครับ อัปเกรดเป็น m2 เนี่ยผมก็ยังรู้สึกว่าผมยังตื่นเต้นได้ไม่สุดนะ คิดว่าคงต้องเห็นแบบ real world performance ก่อน เพราะใน Keynote เนี่ย Apple เขาเคลมไว้ว่า performance ในการตัดวิดีโอของ m2 เนี่ยมันมากกว่า เอ็ม วัน ถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ด้วยกันนะ น่าจะเป็นเพราะว่า Core จี พี ยู ที่เพิ่มขึ้นแล้วก็ Media Engine ถ้าทำได้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์มากกว่า เอ็ม วัน เนี่ยก็คือแบบ น่าสนใจเลย ดีไซน์ของ MacBook Air m2 เนี่ยก็คือดูเหลี่ยมๆมากขึ้นคล้ายๆกับ MacBook Pro รุ่น สิบสี่ กับ สิบหก นิ้วนะครับ และตรงหน้าจอก็เป็นดีไซน์แบบติ่ง notch เหมือนกันด้วยทำให้หน้าจอมันขยายขึ้นมาได้เป็น สิบสามจุดหก นิ้ว และตัวเว็บแคมก็อัปเกรดเป็น หนึ่งพันแปดสิบ พี แล้วนะครับ เรื่องพอร์ตเนี่ยก็ยังมีแค่ ยู เอส บี-C สอง รูเหมือนเดิมนะครับ แค่เพิ่ม MagSafe มาให้ก็ยังดีขึ้นนิดนึง หมายความว่าเวลาชาร์จเนี่ยก็คือยังมี ยู เอส บี สอง รูให้ได้ใช้ ถ้ามีรู เอส ดี card มาให้ด้วยเนี่ยก็คิดว่าน่าจะ perfect มากๆนะครับ แต่ว่าก็เข้าใจว่ามันอาจจะไม่ได้ขายตรงให้ creator ขนาดนั้น และตัวเครื่องของ MacBook Air m2 เนี่ยปริมาตรมันน้อยกว่า MacBook Air m1 ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ด้วยกันนะครับ คิดว่ามันน่าจะลดความหนาลงได้แล้วก็บางขึ้นมากนะเพราะเรารู้กันอยู่แล้วว่าอย่าง iPad Pro m1 หรือว่า iPad Air ห้า เนี่ยก็สามารถ fit Apple Silicon เข้าไปได้โดยที่ footprint มันบางมากๆนะครับ ก็คือมันเอาความบางนั้นนะมา implement กับตัว MacBook Air m2 นะครับ และแน่นอนว่ามันบางขนาดนี้มันไม่มี cooling fan นะครับ เหมือนกับ MacBook Air m1 เลย และพูดถึงเรื่องดีไซน์เนี่ยก็คือ MacBook Air m2 มันมีสีเพิ่มมา สอง สีด้วยนะครับ ปกติบอมก็ไม่ค่อยจะสนใจเรื่องสีอะไรเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าอันนี้ก็คือบอม ชอบมากๆนะครับ สีใหม่เนี่ยก็คือมันมีสี Starlight กับสี Midnight นะครับ โดยที่ผมชอบเนี่ยก็คือสี Midnight ที่มันเป็นแบบสีดำแบบ Matte Black นะครับ ปกติก็คือจะมีแค่สี Space Gray ที่มันเป็นสีเทา แต่ว่าอันนี้เนี่ยมันก็คือดำแบบดำจริงๆ อันนี้ผมชอบมากๆนะครับ ชอบสีมากๆ โดยรวมเนี่ยคิดว่า MacBook Air m2 เป็น device ที่น่าสนใจสำหรับใครหลายๆคนเลย แต่ที่ผมประหลาดใจเนี่ยก็คือตอนเขาประกาศ MacBook Pro นะครับ ก็คือใส่ชิป m2 มาใหม่ให้เหมือนกัน แต่ว่าเป็นดีไซน์เดิม เป็นเหมือนเครื่องเดิมเป๊ะๆเลย แต่ว่าแค่ได้ชิปใหม่เข้าไป แล้วตอนเห็นราคาแล้วก็ line up ของ MacBook สิบสาม นิ้วเนี่ยก็คือยิ่งงงเข้าไปอีกนะครับ เพราะ MacBook Pro m2 เนี่ยมันแพงกว่า MacBook Air m2 หนึ่งร้อย ดอลก็คือ สามพัน บาท ก็คืองงว่ามันมีเหตุผลอะไรที่คนจะซื้อ MacBook Pro อีก เพราะ MacBook Air m2 ก็คือถูกกว่า สามพัน บาท ได้ดีไซน์ใหม่ แต่ว่าแค่ไม่มีพัดลม แต่พอเข้ามาดูข้อมูลในเว็บจริงๆแล้วเนี่ยก็คือเข้าใจแล้วนะครับ ก็คือรุ่นเริ่มต้นของ MacBook Air m2 เนี่ยจะเป็น m2 เวอร์ชันที่ จี พี ยู มีแค่ แปด core เท่านั้น กับราคาที่ สี่หมื่นสามพันเก้าร้อย บาท แต่ว่า MacBook Pro m2 เนี่ยก็คือจะได้ชิป m2 ในเวอร์ชันที่ จี พี ยู สิบ core ในราคาที่แพงกว่า สามพัน บาท แต่ว่าดีไซน์เป็นดีไซน์เดิม และถ้าเทียบในเวอร์ชันที่ชิปเท่ากันความจุเท่ากันเนี่ย MacBook Pro จะถูกกว่า MacBook Air m2 เนี่ยอยู่ หนึ่งพัน บาทด้วยกัน และถ้ามาดูเทียบกับ MacBook Air m1 เนี่ยราคาของ MacBook Air m2 รุ่นเริ่มต้นจะแพงกว่าอยู่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับ ซึ่งทำให้ผมแอบคิดว่ามันแพงนะ เพราะตอนนี้ก็ยังไม่รู้ว่า performance ของชิป m2 ในเวอร์ชันที่เป็น ซี พี ยู แปด core จี พี ยู แปด core เนี่ยมันจะมากกว่า m1 ขนาดไหน ถ้า performance ของ m2 รุ่นเริ่มต้นกับ m1 มันไม่ต่างกันเบอร์นั้นเนี่ย ก็ยังแอบคิดว่ามันเป็นอัปเกรดที่แพงอยู่นะ แต่ก็คิดว่าคงต้องไปดูเครื่องจริงๆอีกที แล้วก็ดู performance จริงๆนะครับ ถ้าได้ไปลองจับแล้วเนี่ย ความรู้สึกมันอาจจะมามากกว่าเหตุผลนะครับ นี่ก็คือการรวมไฮไลท์ของ WWDC 2022 ที่ส่วนตัวผมเองเนี่ยคิดว่าน่าสนใจนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe bomyanapat ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ